โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Akamaru แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยนะ เจ้า CookieRun Kingdom เนี่ยมันก็ได้มีอัปเดตครั้งใหญ่ใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันได้มีอัปเดตคุกกี้เข้ามา สอง ตัวในตอนนั้นก็คือเจ้าคุกกี้ type มังกรหรือคุกกี้แก้วมังกรนั่นเองนะ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นคุกกี้ type epic ก็คือรส Royal Margarine ซึ่งมันก็ผ่านมาเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ละที่มันมีอัปเดตเข้ามาอีกเว้ยทุกคนก็คือวันที่ แปด พฤษภาคม มันได้มีอัปเดตคุกกี้ตัวที่แบบเราอาจจะเห็นใน teaser หรือว่าในภาพปกกันมาแล้วนั่นก็คือเจ้าคุกกี้รสทาร์ตตาแดงนั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะทุกคนมันก็ได้มีอัปเดตกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเจ้า skin ที่เพิ่มเข้ามา สอง ตัวนะเว้ยทุกคนมันก็คือคุกกี้เจ้าซอเบกับเจ้าคุกกี้ Black Pearl นั่นเองซึ่งเป็นระดับ Legendary นะอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะไปผมจะเข้าไปดูพร้อมกับทุกคนเลย มันมาสองตัวฮะ อันนี้จะเป็น Black Pearl เนาะเหมือนจะเป็นคุกกี้ Black Pearl
ถึงจะอยู่ในความมืด แต่ถ้ามีแสง
อันนี้เป็นซอเบละทุกคน
ยังไงก็หาทางเจอ เรื่องราวที่ฉันจะส่งต่อ อาจจะทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้นะ ความมืดจะกลืนกินเจ้าจะส่งสารไปราวกับใต้น้ำศึกยักษ์เสียงเหล่าเทพ
เดี๋ยวนะ แต่ว่าดูจาก skin แล้วเนี่ยสองตัวนี้ค่อนข้างจะแจ่มเลยแจ่มซอเบเหรอซอเบไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้า Black Pearl เนี่ยค่อนข้างสวยงามบอกได้แค่ว่าสวยงามคือแบบมันต้องมีเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปเราในวันนี้ <laughs> โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปสุ่มเจ้าคุกกี้รสทาร์ตตาแดงเนี่ยเราไปดูกิจกรรมที่มันอัปเดตเข้ามาก่อนแล้วกันนะมันก็จะมี สองสาม อย่างนี่แหละอ่าอัปเดตเข้ามาใหม่ซึ่งอันนี้จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับการเฉลิมเปิดตัว skin แห่งตำนานใช่ไหมก็คือมันจะมีถ้าคุณไปสุ่ม skin เนี่ยได้ครบแปดสิบตัวมันก็จะมีการันตีว่าคุณสามารถไปเลือก skin นางฟ้าทะเลซอเบและคุกกี้ Black Pearl ได้ทุกอย่างยกเว้นแสงจันทร์เนาะได้สามตัวนี้เลยสำหรับ legend อันนี้มีอัปเดตเพิ่มมาไว้ทุกคนก่อนอันนี้มันจะมีเพียงแค่สี่ตัวใช่ไหมมีคุกกี้ Holly Berry Dragon คุกกี้แก้วมังกรแล้วก็เจ้าคุกกี้ Royal Margarine บวกกับ Wild Berry ตอนนี้มันมีเพิ่มมาอีกสองตัวละให้เรามาทำกิจกรรมเพิ่มเติมได้นะก็คือคุกกี้เนฟดราก้อนกับรสทาตาแดงโอเคตัวนี้อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้กิจกรรมเพิ่มเข้ามาเป็นการฟักไข่นี่ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าต้องทำยังไงเนี่ยสามารถเข้าไปทำได้อันนี้อ๋ออันนี้มีศึกเป็นเหมือนแบบว่า พี วี พี หมู่อ่ะสาม สามอะไรเงี้ยชนะสองในสามอ่าไม่มีอะไรแล้วมีอันนี้อีกก็คือฉลองวันเกิดสิบวันเกิด ปีที่สิบสี่ของเจ้าคุกกี้กล้าหาญนั่นเองนะก็เข้าไปรับของเป็นรายวันก็ได้มีทั้งหมดสิบสี่วันอ่ามีลูบิสองพันด้วยอาจจะแจ่มเลยแจ่มแจ่ม โอเคอย่างอื่นไม่มีอะไรละโอเคทุกคนน่าจะถึงระยะเวลาสำคัญแล้วที่เราจะได้ไปสุ่มเจ้าคุกกี้ทาสตาแดงนะซึ่งท้ายของน้องมันเป็น epic ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆน้องเป็นสายระยะไกลด้วยก็นานแล้วนะที่ไม่มีคุกกี้ระยะไกลเข้ามานอกจากซอเบที่เป็น super epic ใช่ไหมก่อนหน้านี้ถ้าเป็น epic ธรรมดาที่เก่งสุดเลยเนี่ยจะมีแค่บาวชูก้าซึ่งครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาแทนเจ้าบาวชูก้าได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นรองแต่คิดว่าถ้าเป็นรองก็ ก็ดีนะ เพราะว่าสายนี้มันค่อนข้างน้อย โอเค ไป เริ่มสุ่มเลย เรามีสุ่มฟรีอยู่ ยี่สิบ อัน เราก็สุ่มไปเลย ซึ่งครั้งแรกเราการันตี epic แล้วไง แล้วก็ลืมบอกทุกคน ไม่ใช่ ไอ ดี ผมอีกตามเคยนะอันนี้ <laughs> เป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมว่ะ มาดูกัน ผมจะเปิด ห้าหมื่น เพชรนะ บวกกับ อ่า พินอีก ยี่สิบ อัน มาครั้งแรกอะ มาครั้งแรกก็คือแบบว่าแค่พินฟรีมันก็ได้ epic แล้วอะ โอเค มาแล้วทุกคนมาละ epic ตัวแรกสำหรับวันนี้ บับเข้าไป epic ธรรมดา แล้วก็เป็นเห็ดพิษยังไงล่ะ <laughs> ตัวนี้น่าจะ เอ้ย ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะเก่งก็ได้นะ เพราะว่ารอยโมการีเนี่ยมันก็เป็นสายพิษเหมือนกัน ไม่แน่อาจจะมา combo กันได้ แต่ว่าคิดว่าไม่ได้ใช้อะ <laughs> เพราะไม่เจอใครใช้เลยใน rank โอเค ไปฟรีครั้งที่สองของเรา บับ อันนี้มีลุ้น บับเขาให้ epic อีกแล้วไงล่ะ ฟรีก็ epic ได้ กี่ตัว ตัวหนึ่งฮะ ไป โอเค มาละ epic ตัวที่สอง บับเป็น epic ธรรมดา เออว้ายพับ มันไม่ใช่พาเพสตี้เดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ พาเฟ่ปะเออ นี่รถพาเฟ่ตัวนี้ก็ไม่เจอเลยนะ <laughs> ไม่เจอเลยว่ามันใช้ยังไงนะ ไม่เจอใครเล่นเลย แต่ก็ขึ้นชื่อว่า epic นะ มีสะสมไว้ก็ดีต่อใจ ไปทุกคนต่อไปมันจะเข้าสู่ช่วงเพชรแล้วนะ อีก ห้าหมื่น เพชรของเรามา let's go มาดูกันว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากกันบ้างนะ มาตัวแรกก็แค่คุกกี้กล้าหาแล้วอะแต่ก็มีลุ้นอยู่ Nope. บับ อ่า <laughs> สะใจว่ะ เวลามันแบบเปิด ไอ ดี คนอื่นแล้วมันไม่ได้อะนะ <laughs> เฮ้ยแต่ได้เศษมา โอเคแหละเพื่อน โอเค ไป let's go ว้าย ตัวที่สองสำหรับเพชรมันก็มาแล้วว่ะ แต่เราไม่รู้มันจะได้อะไรนะ ขอหนึ่งตัวได้ไหมล่ะ สองตัวมันก็มากเกินไปไง <laughs> มันมาสองตัวไงประเด็นอ่ะ เอ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง มาฮะ epic ตัวแรกฮะ เป็น epic ธรรมดานะ
อากาศดี เหมาะแก่การออกไปปิกนิก
ดูเหมือนจะไม่ใช่นะ ไม่น่าจะใช่นะ ตาแดงของเรา เพราะว่ามันคือเจ้าซากุระยังไงล่ะ ว้าย เพื่อนผมยังไม่มีอีกเนี่ยซากุระ แย่ซะแล้ว
พร้อมไปปิกนิกกับฉันหรือยัง
โอเค ตัวที่สอง แบบติดๆกันเลยว่ะ บับ epic ธรรมดา
ถ้าอยากล่ามังกร
อ๋อ ใช่ละ
อย่างแรกก็ต้องไม่กลัวมัน
ป้ามาละป้ามาในตอน มาใน epic ตัวที่สาม แล้วก็เปิดในครั้งที่สองสำหรับเสียเพชรไง แปลว่าถ้าถ้าถ้าดูจาก rate นะ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งน่าจะออกนะ ว้าย เท่อยู่เท่ การเปิดตัวไม่อลังการอยู่ใช้ได้ใช้ได้แจ่มไปเลย เราก็ได้มาครอบครองแล้วคุกกี้รสทาตาแดง ตาแตงดิ ตาแดงเลยล่ะ <laughs> โอเค skip สวยงามฮะ มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าห้าหมื่นเพชรจะได้สักกี่ โอเค แล้วก็ epic ออกตัวที่สามแล้วไง คือมันออกรัวกว่ากูอะตอนกูเปิดกูแทบไม่ออกเลย กูแบบช่วงเว้นช่วงอะมากี่ตัว ตัวเดียวละมั้ง โอเค สวยงามครับ ตัวเดียวก็พอ ไป สวยงามฮะ มาแล้วว่ะ มา มันมาแล้วไง บับ epic ธรรมดา ว้าย เชอร์เบต เชอร์เบตนี่เคยเก่งมากในยุคหนึ่งนะ แต่ตอนนี้น่าจะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นได้อยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครเล่นแล้ว อาจจะเพราะมีตัวที่ดีกว่าเนาะ เจ้าเชอร์เบต สวยงาม หมดแล้ว โอเค แล้ว epic ออกรัวอะไรไง ยังไม่เจอช่วงว่างที่แบบว่าลุงคนนั้นเขาจะมาเลยนะ ถ้าลุงคนนั้นเขามาผมจะชื่นใจมากกว่านี้อีก บับเขาให้หนึ่งตัวไงล่ะ หนึ่งตัวท้วน มาแล้วฮะ บับเขาให้ epic ตัวเดียว เป็น epic ธรรมดา ว้าย เจ้าโกโก้ อันนี้ก็เคยเก่งแต่ว่าจบตกยุคไปซะแล้ว แย่แย่แบบนี้แย่แล้วอะลางไม่ค่อยดีเลยว่ะเพื่อนรัก <laughs> โอเค skip ครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วมั้ง epic ออกตลอดนะ แต่ก็เกลือเหมือนกัน บับ โอเค สวยงามฮะ โอเค มาแล้วเริ่ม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 แบบว่าไม่ไม่มีอะไรอ่านั่นไง ลุงคนนั้นเขามาแล้วไงแชท ไป คลิปเลย โอเค สวยงาม งามตรงไหนก่อน โอเค ไป เอ้า ลุงมาติดซะแล้ว แย่ซะแล้วล่ะเพื่อนรัก เหมือนลุงเขาจะติดใจ ไอ ดี ไนน์ แล้วอ่ะเอ้ย แต่ว่ารอบนี้ดี รอบนี้ดี ได้เศษของเจ้า เอ่อวานิลาเพียวเนาะ มาสองเศษ โอเค โอเค อันนี้มีลุ้น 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 บับเขาให้ก็แห้งไปแล้วไง ว้าย อันนี้ อันนี้แห้งจัดเลย เอ้ย ได้มาเศษหนึ่งโอเค let's go ต่อเลย บับ โอ้โห ลุงมาตีตาติดแล้วแชท บับ เรียบร้อย โอเค เศษอะไรไม่มีเศษอะไรดีๆเลยรอบนี้ ไป โอเค บับเข้าให้ อ่า ลุงมาสี่ตัวก็ต้องมี epic บ้างแล้วป่ะแชท โอเค บับ epic หนึ่งตัวนะ จะได้อะไรอ่ะ โอเค มาละ มันมาแล้วไง แต่ต้องดูว่าตัวอะไรเลย บับ epic ธรรมดา
หาสุดยอดนักปรุงยาเจอหรือยังล่ะ
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ แชท อ๋ออ๋อ ลูกพุน ใช้อยู่ ว้าย เพื่อนผมก็ไม่มี แต่บอกเลยว่ามันไม่มีก็ดีละ เพราะแพท ไม่รู้ว่าจากความรู้สึกอะไอแพดลูกพุนเนี่ย
ใครบอกว่าต้องพึ่ง
เกลือสุดแล้ว เพราะไม่รู้ว่ามันเปิดยากอะออกออกยากอยู่นะ
เสมอไป ไม่ใช่เรื่อง
แพดลูกพุนอะ อ้ายลุงมาซะแล้ว skip เลยนะเพื่อนรัก ไปฮะ สวยงาม <laughs> โอเค ไป โอเค อันนี้การันตีละ มา มา epic มาละ บับเข้าให้ สวยงามฮะ ความหวานละลายในน้ำตาล บับหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวถ้วน ไม่มีสองตัวผสม อะไรอ่ะ โอเค มาแล้วทุกคน มันมาละ หนึ่งตัวบับเข้าให้ epic ธรรมดา ว้าย โอเค มาตัวที่สองละ แปลว่าถ้าเราได้อีกสักตัวหนึ่งบวกเกษตรนิดหน่อย เราก็จะได้สองดาวแบบชิวๆแล้วปะ สองดาวเหรอ อยากรู้จังเลยอ่ะว่าเขาเอาเอานิยมเอาไปลงด่านไหนกันนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ย เอาไปล่ามังกรหรือเปล่า กิฟต์ฮะ โอเค ได้หนึ่งดาวนะ ก็เหลือเพชรอีกไม่เท่าไหร่เองมั้ง เกือบหมื่นกว่าๆ ก็มีโอกาสเปิดสี่ สี่ห้าตา แต่รอบเนี้ย epic epic ออกละ บัตรเข้าให้หนึ่งตัวถ้วนฮะ โอเค มาละ มาละ epic ตัวสุดท้าย ไม่ดิ ก็ตัวเดียวนี่หว่า โอเค ลูกพรุนมาสองตัวเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ สงสัยเพื่อนผมจะได้ใช้ลูกพรุนละ <laughs> ลูกพรุนเลดตู้เนี้ย ลูกพรุนกับเจ้าตาแตงเนี่ย มา มาแบบว่าพร้อมกันเลย ตาแตงมาสอง ลูกพรุนมาสองละ อ่ะ มาดูกัน ถ้าลูกพรุนมาอีกคือแบบ มึงเป็นตู้ลูกพรุนได้เลยอ่ะ ไป skip โอเค เราเหลืออีกประมาณหมื่นหนึ่ง อาจจะเปิดได้สามตานะมา สามตาสุดท้าย บับเข้าให้การันตี epic ไง ชื่นใจอยู่นะ ถ้าได้ ถ้าเห็นแบบหัวเขียวๆมานี่ชื่นใจละ แค่มาหนึ่งมาสองก็คืออย่างน้อยก็มี epic แล้วอะ บับ โอเค หนึ่งตัวนะ โอ้ ครั้งที่แล้วเราเปิดให้มันคือแบบว่าได้พวก Legend Super Epic โห ได้ Ancient มาแบบครบเครื่อง ตานี้มาแห้งกริบ มี epic แบบเพียวๆทั้งนั้น โอเค มาละแชท บับเข้าให้ epic ธรรมดา ว้าย เจ้า อันนี้มัน ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ แต่มันเท่อะ เนี่ย Velvet skin มันเท่มากเลยนะ skin epic มันอะ เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายของเรานะ อาจจะมีแถมก็ได้ ไหนๆมันให้เราเปิดแล้วเราถลุงหมดเลยก็ได้นะ ไป skip อันนี้เกลือ ไปโอเคอยู่ ไอ้เจ้าเคปไซซินคือตอนนี้มัน โอ พี มากเลยนะ เสียดาย ตอนนั้นผมไม่ได้แบบตั้งใจเปิดขนาดนั้น บับ โอเค มาอีกตัวได้สองดาวละ มาอีกตัวได้สองดาวแล้วตอนเนี้ย แค่อีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติไม่มาก็แห้ง คือตู้นี้แห้ง กลับไปเปิดเจ้าไรไว้อะไรนะแล้วยิ้มด้วย โอเคมาละ เอาว่ะมาฮะครั้งสุดท้ายของเราบับ epic ธรรมดา แล้วมันก็มาโอเคสวยงามสองดาวสองดาวถือว่าเท่าทุนป่าวะก็ขาดทุนอยู่นะเปิดยากอยู่นะห้าหมื่นได้แค่สองดาวแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ อันนี้คือแบบค่อนข้างจะ พูดยังไงดีวะมันก็ขาดทุนไหมวะแต่จากประสบการณ์ที่เปิดมาผมรู้สึกว่ามันขาดทุนอยู่นะ โอเคสวยงามมาประมาณนี้สำหรับ ห้าหมื่น เพชรในการเปิดเจ้าตาแตงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันไป
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ
โอเคครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการอัปเดตเจ้าผลประกอบการของเรานะซึ่งคุกกี้เจ้าตาแตงที่เราได้มาเนี่ยมันก็เพียงสองดาวเท่านั้นซึ่งผมไม่แน่ใจเว้ยว่ามันใช้ท็อปปิ้งเหมือนกับเจ้าบาวชูก้าหรือเปล่าที่เน้นที่จะเน้นแบบว่าตีไวเข้าไว้ก่อนซึ่งแต่เห็นจากปืนของน้องแล้วเนี่ยก็ดูได้ทันทีว่า ต้องการแบบว่า burst damage แบบเข้มๆแน่นๆผมก็เลยจัดไปเลยดิที่ท็อปปิ้งการโจมตีแบบแน่นๆเหมือนกันซึ่งสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยก็เนาะ level max สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า บวกกับท็อปปิ้ง สิบสอง ทั้ง ห้า ชิ้นเลย แล้วก็ level skin ที่ได้เพียง ห้าสิบ เท่านั้น โอเค ไป test กันใน rank ดู ไป โอเคมา ก็ทีมแรกที่เราจะลองไปดูดูนะ ก็ตอนแรกผมไม่รู้จะจัดยังไงเว้ยแชท ก็ ผมใช้น้องใช่ไหมตาแตงบวกกับเจ้า Royal Magaree เลย เพราะว่ามันอยู่แบบว่าแพ็กเดียวกัน เอามาลองดูเผื่อแบบมันจะ combo คอมจอยรีจอยซันซิลก็ได้นะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ก็ลองดูนะ ประมาณนี้ ไปลองดูก่อน ไปลองดู skill ก่อนว่าตาแตงมันเป็นยังไงบ้าง บับ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ไหววะ เดี๋ยวดูดิ damage สี่แสนอุ้ย เดี๋ยวนะ เยอะกว่าไอ้บูพายเหรอ แต่บูพายมันต้องอาศัยแบบ combo นะ
ต้องยอมชั่วช้า มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ หลังเรื่องอยู่ตายแล้วมาผ่อนคลายสงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตาย
เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยนะหัว จากที่เห็น skill ของตาแตงก็เอาเรื่องเลยอะ แต่ damage ขาดว่ะ <laughs> ดูจากสภาพจากจากจากการวิเคราะห์เลยมันดูเหมือนไม่ใช่ตัว damage หลักอะ มันไม่ใช่ damage เนาะแต่ว่าจะเป็นเหมือนสาย support มากกว่าดูจาก feel แล้วนะ โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการเอาเจ้าตาแตงเนี่ยไปลงศึก พี วี พี ดูนะก็จากที่ลองเล่นดูเนี่ยน้องมี skill ที่ ค่อนข้างเบา <laughs> เบามากหรืออาจจะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ พี วี พี หรือเปล่าแต่ว่า skill ที่โดดเด่นที่เท่าที่เห็นเนี่ยนะมันจะมียิงตะข่ายใช่ไหมทำให้กักขัง น่าจะ feel เหมือนพวกซอเบปะที่ไว้แช่แข็งแต่ไม่รู้ว่ามัน มันคือคือกันหรือเปล่านะแต่ว่า น่าสนใจนะถ้าสมมติว่าเปลี่ยนจากอ่า damage เพราะไหนๆที่น้องอ่ะมันเป็นตัว damage ที่มันต่ำอยู่แล้วไงเราก็ต้องหาอะไรที่มันจุดเด่นอย่างเช่นอาจจะเป็น cooldown ที่แบบจะได้ยิงลูกกระสุนบอลบ่อยๆหรือยิงตะข่ายได้เร็วๆหรือแบบอาจจะเป็น อ่ายิงให้เร็วขึ้น เป็นไปได้นะอาจจะใช้ท็อปปิ้งตัวนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจถ้าใครรู้ว่าเจ้าน้องตาแตงเนี่ยมันเหมาะกับแมตช์ไหนก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกกล่าวกันได้นะเพื่อที่เวลาเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ยเขาก็จะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้รู้จากพวกคุณยังไงล่ะโอเคเพราะฉะนั้นน่าจะประมาณนี้ของคลิปวิดีโอของเราน่าจะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมด้วยล่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันขอบคุณมากๆบุยบุยบ๊ายบายไปแล้วเด้อ บุย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา